ลอย สบายดีปะลุงไหมลูก
สบายดีลูก สบายดี
สบายดีลูก ติ ถึงยัง
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ โอ้โธ่ วันศีลพี่น้อง แปลกว่า ปกติสิบ่ได้มาวัดทางนี้พี่น้อง ปกติสิเมือทางห้วยหมวก แต่มื้อนี้เป็นมื้อหยังวะ มื้อตัวเองบ่ได้ขับรถ มานำอันรถใหญ่พี่น้อง ก็เลยว่าต้องเข้ามาทางนี้ บ่อยากอันขับรถเอง ก็ต้องมากับคนอื่นสิคะ หยิบเอา เอา เอา ขนมใส่บาตรใส่เบี้ย หยิบเอา เอา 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 ใส่ขนมใส่บาตรใส่เบี้ย บาทเดียวบ่แม่ บาทเดียว เอาขนมฮ้อนนี่ จักก้อนพันนี่นะบูม เออ สามก้อน มันเหี่ยอะไรกัน ไงเอานั่นบ่ อีร้อยแม่เอานี่ไปใส่บาตรไปเลย อยากให้กินนำแม่เด้อ กิน แม่เอาสามห่อก็พอ ห่วยเอาพอแล้ว เอายังหลายแท้ ขนมอมนะลูก สามห่อพันอะ
อันละ 1,000 กีบบ่อันนี้นะบ่
อันละสาม สองอันห้าบ่ เฮาก็เอา 10,000 เลยแหละ เออ นี่แม่เอาให้แล้ว แม่เอาให้แล้วนี่
เอาไปเผื่อลูกนั่นแหละ
เออ เผื่อลูกนี่แหละนี่ ใส่บาตรเนี่ยพอนำ ใส่บาตรตัวเองนำ
ลูกหลานจะเอาไปได้ลูก
ใส่เลยน้ำดื่ม เออ เอาสอง เผื่อแก้วน้ำยา เผื่ออีหมูเลย <laughs> เอาลูก เอาละไป ของข่อยนั่น 10 12 ฮะ เออ ไปไป ใส่ถุงยางเลยลูก มาใส่ถุงยางไว้ มันเสียขนมอมนะ เรื่องของเอื้อยก็สอง
2,000
12 14 16 ของเฮาพอดีเป็น 16,000 เออ ใส่น้ำส้มนะ น้ำตุกน้อยนะร้อย เจ็ดต้นก่อน มีบ่น้ำหวานตุกน้อยนะ โอ้ย แม่ค้าหมดเข่าแล้วเด้อ มาขนมนี่แม่ค้า หมดเข่าเลย ข้อยถิ่มแล้วเอาใหม่ได้บ่ <laughs> เอาไว้เลย แล้วมันมีเขามีหมดแล้ว แล้วหมดคือเขาอะ ผู้พี่น้องผู้ใต้เยอะๆอยู่ผู้ นี่ เอาลูก เอาก่อนใหม่อะ 24,000 พี่น้อง น้องบูมขายเครื่องดีเลยเนาะ วันศีลนี่บูม สิไปเฮ็ดต้นพี่น้อง ต้นให้งัวเถิกดำ นานๆทีพี่น้อง อยู่นี่นั่นสวย คันอยู่อันทางเมือทางห้วยม่วงนะ ส่ำนี้นะ เขาเจ้าสิแล้วแล้ว ต้องเมือแต่เดิกอีก นี่ มานำรถใหญ่พี่น้อง ยัง <laughs> ไผกะถามยังบ่แตกอยู่ <laughs> เพราะว่า โอ้ย มาพี้ เฮาสิบ่ได้ไปขี่รถหลายรอบพี่น้อง คันเฮาเมือพุ้น เฮาพัดสิได้เข้ามาพี้คือเก่า วันศีลเฮาเข้ามาอันเสี้ยนทองกับอันน่ะเฒ่าแม่อยู่เฮือนพ่อใหญ่เด้ ไปไสหำ ไปหลิ้น ยังบ่ได้แปลงเครื่องใส่บาตร ย่างลงมาวัดพี่น้อง โอ้ย จนลืมแล้วแหละ จื่อได้บ่พี่น้อง เฮามาใส่บาตรอยู่พี้ เฮาจนจื่อบ่ได้ จนจำไม่ได้เลยพี่น้อง ขึ้นไปแปลงขันค่ะ ใส่บาตรค่ะ อยู่นี่มีบาตรเดียว ยังพอเดียว อยู่พุ้นมีหลายบาตรเด้
สละเดมือเสียประกัน บัดว่าอ้ายมาเอาปรับใส่แอวรถนะให้ความจำ
ทุญา บ่เป็นตาเบิ่งดอก มาลูกมา บ่เห็นอันภาพบรรยากาศอยู่นี่อยู่ช่องเฮาแต่เหิงเลยพี่น้อง
อันคือเฮาบ่ได้กินมันมื้อ ใช้คำเดียวนะ นิ่ม
มา มา มา
ไม่ใช่
มา มาเดี๋ยว
จิ้มจอไผจอมัน
ใหญ่ ดึงมาแน่ ดึงมาให้แน่
พระองค์เดียว ซ้ำสิได้ขนมพี่น้อง
แจกให้เด็กน้อยได้ ไปเอาไว้ได้
เออ เพิ่นแจกวะ
เพิ่นแจกให้เด็กน้อยยัง
เบิดแล้ว
เอาได้ เขาได้กินข้าวลูกมาแล้วก็มาลูก
พอแล้ว
เอาได้ลูกแล้วก็แล่นโลดเนาะ
หิวกว่าอีกคนป่า
โอ้ย นายเอ้ย
ปลุกเอาได้บ่นี่นะ ปกติหันแม่ใหญ่ติ้งคิงลูกน้ำมื้อนี้นะ ได้ปลุกเอามื้อนี้นะ
แผ่ค่าไฟวัดพี่น้อง
ค่าไฟเสียค่าไฟ ไปหาซื้อน้ำซื้อในไปให้แม่ออกไปต้นไปสู่คนกิน
อ้าว บาดนี้ ยังลูกมันยายริว อีติอยู่ไส โอ้ อยู่ โหลูก พูนอยู่นั่นแม่ใหญ่ คนหลายพี่น้อง แต่เก่าคนหลายแบบนี้อยู่แม่ มื้อนี้เป็นวันศีลดับเนาะ เบิดเดือน 12
เข้าไปซ้ำดอกปีก็แต่เก่าก็หลาย
เออ
เก่าหลายกว่านี้อันนี้
เออนิดหน่อย เขาก็ไปหลาย
ไปหลายกว่านี้อีก โอ้ยังมีไปอีก ไปทำการทำงานพี่น้อง โอ้นักเลงแฮงอีหลี
เลขหาขนมผักแล้ว
ร้านมันยายริวเฮ็ดแหละ
ยังอีกบ่พอเท่าไหร่ชั่วโมงเนาะ
หลายชั่วโมงอยู่
ถือว่าพวกเราก็จะได้ นับเดือนใหม่เนาะถือว่าเป็นเดือนหนึ่ง เดือนลาวนี่ก็หม้อนี่แหละเนาะเดือนสากลนี่เนาะ จะน้อยนี่ก็ฉลองเทศกาลปีใหม่ เนาะส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่เนาะสคสหรือว่า2024ก็สิมาถึงแล้วมื้อนี้ถือว่าวันที่12เนาะ เอามื้อนี้ก็ถือว่า หลายสมควรเนาะมาเบิ่งแล้วแต่ละครอบครัวคือเป็นหัวเป็นส่วนในครอบครัว เนาะ
ยังบ่ได้ใส่บาตร
บางครอบครัวนี่ก็ บ้านเฮามาในเบิ่งในเดือนนี้ก็ออกหลายเนาะ ไปทำเอาเนาะผู้ข้าก็ได้ไปส่งพนักงาน ถือว่าเมืองเฮานี่หลายเนาะ ว่าไปเศร้า
ไปทำงานไทย
ไปแล้วเป็นไปสวยเนาะไปก็เจ้ามันแห้งเต็มอยู่เนาะเป็น4-50พี่น้อง ถือว่า หลายเนาะเอาถือว่ามื้อนี้ก็เนาะต่อยอดต่อหยังนำกันไปพี่น้องเราถือว่า งานบุญเท่านี้ก็เป็นได้มื้อได้วันเด้อ ถือว่าออกใหม่ ถือว่าขึ้นนั่นแหละเนาะขึ้น11ค่ำเป็นมื้อวันเสาร์ วันที่23เดือน12 2023ถือว่าเป็นมื้อโฮมศรัทธาหัวบ้านต่างๆถือว่าในกลางคืนก็มีการคงงานเนาะถือว่าทางเก็กปีนี่แหละเนาะ อันนี้ก็ตามคำเสนอทางน้องรับประกอบเนาะ ประธานสนมเฮาเลขาสนมเฮาก็ถือว่ายินดีเนาะพวกเฮาก็จะได้ ไปติดต่อ ถือว่าเพิ่นก็ฮับมาแหละเนาะ จังซั่นก็คือเฮาก็จะได้ ม่วนซื่นตะกี้ว่าเงียบเนาะก็เงียบก็สิบ่ม่วนสิบ่เป็นตาแน่เนาะเพิ่นว่าจังซั่นถือว่า กาเกียบพี่น้องเฮา ສອງສາມເຮືອນຕໍ່ລາງ ເພິ່ນຊິຄາດວ່າເທົ່າໃດແນ່ເນາະ ປະມານ 25 ລ້ານ ແຕ່ວ່າມັນເບິດນີ້ກະພວກເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນເນາະ.
ມີການຄົບງານພີ່ນ້ອງ.
ຈັ່ງຊັ້ນຖືວ່າປະກອບສ່ວນນຳກັນແຕ່ລະຄອບຄົວເນາະ ໃນມື້ວັນທີ 23
ເກັບເງິນເນາະ ອຸດໜູນເບຍອີກບັດນີ້ ເອົ້າ.
ເອົາຈັ່ງໃດເນາະ ຄືຊິເບິດແນ່ເນາະ.
ໃຫ້ອຸດໜູນເບຍໃຫ້ອັນລຳວົງອີກ
ຈັກໜ່ອຍບໍ່ ລູກຫຼານນີ້ມາໄດ້ບໍ່? <laughs> ມາໄດ້ບໍ່? ນັ້ນມີສອງລູກຫຼານແທ້ນະ ຕາມແຕ່ເກົ່າກໍແມ່ອຸ່ນແດ່ລູກຫຼານ ມື້ນີ້ເພິ່ນມາກ່ອນເນາະ. ຕາມແຕ່ເກົ່າຄັນຂາຍເຄື່ອງນີ້ 8 ໂມງໄປປຸກຍັງນອນຫາວາບໆຢູ່. ບໍ່ໄດ້ ທາງຫຼັງ ໃຫ້ພົບຂອງຝາ ທາງໜ້າ ໃຫ້ພົບຕົ້ນກາລະພຶກ ພວກຜູ້ຂ້າ ນຶກສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ແກ່ພວກຜູ້ຂ້າເຖີດ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ອະທິກະລະຍັງ ມັດເສກະລະຍັງ ປະລິໂຍສະນະກະລະຍານັງ ສັດທັງ ສັບພະຍັນຊະນັງ ເກວະລະປະລິປຸນຍັງ ປະລິສຸດທັງ ພົມມາຈະລິຍັງ ປະກາເສໂຕໂນ ໂອກາສາ ລັດຕະນັງ ກະໂຣມະ. ສາທຸ.
ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ
ຍັງບໍ່ຮອດຍາມໃສ່
ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພາ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ
ມ່ວນເນາະອີຕີນີ້.
ພຸດທັງ ອາຍຸວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວະ ອະລະຫັງ
ຖືກບັ້ນໃສ່.
ສຳພຸດໂທ ວິຊາຈະລະນະສຳປັນໂນ ສະຫັດສະມະພິນິມມິຕະສາວຸທັນຕັງ ພະລິມິຂະລັງ ອຸທິຕະໂຄລະກະເສນະມາລັງ ທານາທິທຳມະວິທິນາ ຈິຕະວາ ມຸນິນໂທ ຕັນເຕຊະສາ ພະວະຕຸເຕ ຊະຍະມັງຄະລານິ
ດາກໃຫຍ່ຊ້ຳ.
ຕິເລຂະມະພິຍຸດທິຕາສາພະລາຕິງ ໂຄຣຳປະນາ ລະວະກະມະກະມະທາທະຍັກຂັງ ຂັນຕິສຸທັນຕາວິທິນາ ຈິຕະວາ ມຸນິນໂທ ຕັນເຕຊະສາ ພະວະຕຸເຕ ຊະຍະມັງຄະລານິ ນາລາຄິລິງ ອັດສະວະລັງ ອະຕິອັນຕະພູຕັງ ທາວະຄີຈັກຂະມັດສະນີວະ ສຸທາລຸນິຕັງ ຕັງສຸເສຕະວິທິນາ ຈິຕະ
ຫຸ້ມບາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບາດດຽວ ພໍເອົາຂຶ້ນໂຕະເນາະ ບາດຫັ້ນເນາະ. ພໍເອົາຂຶ້ນໂຕະຢືນເອົາຈັ່ງອັນນັ້ນ. ອັນນີ້ບາດຕ່ຳກວ່າຮອດຄົນພີ່ນ້ອງ ຄວາມຄິດສ່ວນຕົວເຮົາດອກ. ສຳເລັດເສັດສິ້ນພີ່ນ້ອງ ວັນນີ້ ອັນທານໄປແລ້ວ ກໍໄຫຼມາຄືເກົ່າ ທາງເທິງກໍແຈກຂະໜົມໃຫ້ເດັກນ້ອຍອີກ. ໂອ້ຍ ລູກຂ້ອຍ ຕຳຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ໝາເພິ່ນ ຈົນໄດ້ຜູກ ໝາເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຜູກໂສ້ມັນໄວ້ຢູ່ ມັນໄລ່ລົດຈັກເຂົາຫັ້ນຫວາ. ມາຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນອີກຄລິບໃໝ່. ປານນີ້ແມ່ລອຍຢາກໄດ້ຂະໜົມບໍ່ ພະເພິ່ນແຈກຄືນແລ້ວພຸ້ນ. <laughs> ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ຖືກເລກຖືກເບີກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ທຳບຸນ ປ້າ ຢູ່ພີ້ນະຈົນ 8 ໂມງຊິເຄິ່ງຈັ່ງໄດ້ແລ້ວ ຢູ່ຫ້ວຍມ່ວງແລ້ວແຕ່ 7 ໂມງກວ່າໆ. ການທຳບຸນຕະຫຼອດມັນກໍບໍ່ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະທີ່ແຕ່ລະທາງບໍ່ເໝືອນກັນເລີຍ. ເອົາແມ່ໝູ ເອົາແມ່ ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມແດ່ເດີຈ້າ ບາຍບາຍ.